โอเคครับ เดี๋ยววันนี้มา สอนเรื่องทำธาตุเล่นแร่แปรธาตุ ว่าต้องใช้อะไรบ้างหน้าแรกกับหน้าสอง
Your HP is below a certain level.
ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับ เหมือนด้านซ้าย เราเริ่มที่ เหมือนแต่ละคนต้องดูก่อนว่าเลเวลเท่าไหร่ ถ้า60อ่ะ จะมีอันนี้ขึ้นมา ช่อง3เราจำไม่ได้ว่าเดี๋ยว อันนี้ เลเวลเท่าไหร่แล้วนะ ตอนมาปุ๊บมันได้มาเลย ช่องซ้ายกับช่องขวา อ่ะ มา ดูอันนี้ดีกว่า ดูอันนี้ดีกว่าว่า รูนแต่ละอันบวกอะไรบ้าง เริ่ม ที่ธาตุไฟแล้วกัน อ่ะ นี่ ตัวโจมมีธาตุไฟ สีทอง1อัน สายฟ้าสีทอง1อัน แล้วก็ ธาตุลม1อันนะครับ
Your HP is below a certain level.
ธาตุไฟ ถ้าจะดูรูน เดี๋ยวปลดล็อกให้ก่อน เปรียบเทียบให้ระหว่าง ไฟทองกับไฟม่วง ครับ ไฟทองจะได้ค่า damage พื้นฐาน max สุดคือ7ครับ หาอะไรก็ได้ ถ้าตัวละครเป็นสายตีใกล้ก็หา damage ระยะใกล้ก็ได้ครับ หา damage ระยะใกล้ ก็จะมี7 max สุดมันคือ7ให้หา3ค่าเนี่ย
Your HP is below a certain level.
ในแต่ละ สาย ถ้าเป็นตัวเวทก็หาเวท เป็นไกลก็หาไกล7แต่ถ้า เอาออราวก็จะเป็น damage พื้นฐานครับ max สุดคือ7แล้วออฟล่างดีที่สุดก็น่าจะ damage อาวุธหรือไม่ก็ damage ทักษะครับ ออกอะไรมาก็ได้ แต่ที่จริงถ้าให้ดีอ่ะของหอกมันต้องหาไม่สนใจลด damage ระยะใกล้ครับ เพราะหอกต้องเล่นพวกเจาะเกราะมันจะแรง หาไม่สนใจลด damage reduction ธาตุไฟแล้ว นี่เดี๋ยวให้ดูระหว่างธาตุไฟ ธาตุไฟมัน max สุด มันเริ่มที่5สุดที่ 7
Your HP is below a certain level.
ธาตุไฟ ม่วง เริ่มที่3หมดที่4นะ ถ้าทองได้มา5ขึ้นก็ไม่ต้องไปรีก่อน เก็บไว้ก่อน เปลืองหิน มันเปลือง แล้วก็มาที่ธาตุไฟครับ ธาตุไฟเนี่ยน่าโดน ธาตุไฟน่าโดนที่สุดเลย แล้วก็ ธาตุน้ำ มาดูที่ธาตุน้ำ ธาตุน้ำตัวยังไม่มีทอง แต่ธาตุน้ำจะได้พวกลด damage ครับ
Your HP is below a certain level.
เราต้องหา ลด damage ท่านี้เท่านั้นเลยนะ ต้องเป็นลด damage มันจะได้ออเรา ไม่เอาใกล้ ไม่เอาไกล ไม่เอาเวทนะ ต้องเอาลด damage แล้วด้านล่างก็หาพวกต้านทานสถานะครับ อันนี้ดีสุด แต่ถ้าออกบนมาอันเดียวก็คุ้มแล้ว ไม่ต้องหาด้านล่างให้ดี หาลด damage ครับ ทองตัวยังไม่รู้ว่ามันเริ่มที่เท่าไหร่ แต่มันน่าจะเริ่มที่ 9 เลยมั้ง ถ้าเป็นทอง เพราะว่าอันนี้มัน max สุดที่ 8
Your HP is below a certain level.
ส่วนสายฟ้า สายฟ้าจะได้แม่นยำครับ พวกแม่นยำ แม่นยำก็ตามสายเลย max สุดคือ 4 เริ่มที่ 3 สายฟ้าทอง ทองให้ดู สายฟ้าทองจะเริ่มที่ 5 max ที่ 7 ถ้าสายฟ้าม่วงจะเริ่มที่ 3 จบที่ 4 ครับ ฟ้าม่วงกับสายฟ้าทอง จะต่างกัน ก็คือได้ 5 บวกก็เก็บไว้ได้แล้วครับ ก็จะดีกว่าม่วงแล้ว 1 หน่วย
Your HP is below a certain level.
ฟ้าไปแล้วไปที่พายุ หาให้ พายุเริ่มที่ม่วงก่อน พายุเริ่มที่ม่วงก็จะได้พวกป้องกันครับ ใครที่อยากได้ป้องกันเยอะๆ ไอตัวพายุเนี่ยดี ป้องกันก็จะได้ป้องกัน 3 ป้องกัน 4 แต่ถ้าพายุทองจะได้ ป้องกัน 5 ขึ้นไป ได้ 5 ขึ้นไปก็โอเคละ ครับ ได้ 5 ป้องกันขึ้นไปโอเค ส่วน
Your HP is below a certain level.
นี่ พวกตารางพวก เนี้ย อันเนี้ยถ้าอยากเอาแบบเก่งๆเลยนะ เดี๋ยวเริ่มที่ช่องซ้ายก่อนแล้วกัน ช่องซ้ายเห็นไหมครับ ตามสีเนี่ย คือถ้าเราหาสี เดียวกันซ้ำกันได้เยอะ ก็จะได้ stat ทางด้านขวา max สุด คือถ้าสีเดียวกันแล้วออก 6 ก็จะได้แม่น 7 เลย โอ้แต่โอกาสออกยากมาก อันนี้ คือถ้าให้แนะนำหน้าแรกนะครับ ฝั่งซ้ายหาถ้าแบบเอาง่ายๆนะ ก็ 3 3 แต่ถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็เป็น
Your HP is below a certain level.
4 2 ถ้า 3 3 ก็หาพวกสายฟ้ากับพายุครับ หาสายฟ้ากับพายุเยอะๆ สายฟ้าเราก็จะได้แม่นเยอะ พายุเราจะได้ป้องกันเยอะ หา 3 3 อ่ะ คือจะดีที่สุด เพราะว่ามันจะได้ออฟล่าง เห็นไหมครับ นี่มันจะเกี่ยวเนื่องมากันที่ออฟด้านล่างด้วย ออฟด้านล่าง สายฟ้ากับพายุมันเต็มได้เห็นไหมครับ มันสามารถเล่นออฟล่างได้อย่างละ 3 3 ส่วนช่องขวาแนะนำเล่นเป็นไฟครับ ยิ่งไฟเยอะยิ่งดี
Your HP is below a certain level.
แต่ขั้นต่ำคือต้อง 4 หาขั้นต่ำเลยคือไฟเป็น4สีแดง สีแดงต้อง4ขึ้นเท่านั้น เพราะว่าถ้า4แล้วจะได้เดฟ5ถ้าได้5มานี่คือดีจัดๆเลย ได้6คือไม่ต้องแก้แล้วครับ คือเก็บยาวๆ ไอรีหาได้นะ คือโคตรเทพเลย จดเชียร์เลยช่องนี้ ช่องนี้หาได้ยิ่งเยอะนี่ยิ่งดีเลย แล้วเดี๋ยวเราไปที่หน้า2 หน้า2ฝั่งซ้ายนะ ครับ
Below a certain level.
เอาให้ดีนะ ก็สำหรับคนที่ยังเวลไม่60มันจะไม่เปิดช่องนี้มาให้ ต้องเวล60ก่อนถึงจะเปิดช่องที่3มาให้ ฝั่งขวา เนี่ยครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะมีได้แค่2ช่องมั้ง ช่องบนกับช่องซ้าย ช่องบนกับซ้าย ถ้าช่องซ้ายโจแนะนำว่าหา ถ้าแบบ เวล60แล้วนะ แล้วแบบหาเทพๆเลยนะ มันต้องเป็นพายุ6สายฟ้า6
Your HP is below a certain level.
พายุ6สายฟ้า6คือต้องเอาไว้ได้เล่นออฟล่างเนี่ย พายุ6สายฟ้า6ไฟ3คือเทพจัด เก่งจัดๆเลย แต่ถ้าแบบ เล่นก่อนไปได้ก็คือ หาพายุกับสายฟ้า4ขึ้นไปครับ โจก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย โจยังไม่รีเลย เดี๋ยวว่างเดี๋ยวมานั่งแก้ เนี่ย ถ้าหา4ขึ้นไปอ่ะคือมันเก่ง แล้วยิ่งเป็นสีเดียวกันหาพวกพายุกับสายฟ้า4ขึ้นไปนะครับ หรือถ้าแบบ กลางๆหน่อยก็3-3แบ่งเป็น3-3ก็หาเรื่องแรกเลยคือเราต้องหาสายฟ้ากับพายุ เราจะได้ไปต่อได้ไกลครับ ตีมอนหรือว่าได้เดฟได้เดฟก็ได้แม่นน่ะ เยอะๆอะดี ใช่ แต่ถ้าแบบว่า60แล้วอยากหาแบบเก่งๆเลย ก็คือ
HP is below a certain level.
ฝั่งนี้ ต้องแดง ฝั่งนี้นี่คือต้องแดงเลย เนี่ย แต่ที่จริงแล้วไม่แดงก็ได้นะ อันนี้ถ้าโจแนะนำนะ อันนี้โจแนะนำเป็นพวก ไม่พายุก็สายฟ้าครับ หาให้ได้4ขึ้น แต่นี้โจได้น้ำมาไง แล้วโจมีรูนน้ำ โจเลยเอารูนน้ำมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือทุกคนต้องมีอันนี้ อย่างน้อยๆก็คือต้องมี3ดาวขึ้นนะครับ จุดๆๆ แนะนำว่าถ้าจะเอามาใส่อะ แนะนำว่าให้มี3ดาวขึ้นไป ขั้นต่ำเลย คือต้อง3ดาว แต่ถ้าอัดได้หน่อยก็4ดาวครับ ช่อง ตัวละครจะแบบเก่งก้าวกระโดดเลย จะแบบไปไหนก็ได้เลยอะ <laughs> ขอแบบ4ดาวเริ่มต้นเลยนะ แล้วใครมีงบหน่อยก็ไปรูนทอง ไปรูนแดงครับ อันนั้นคือ
Your HP is below a certain level.
เทพสุดแล้ว เพราะเหมือนเดี๋ยวถ้าแพทอนาคตมันจะมีเส้นลิงก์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 กันด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าเมื่อไหร่นะครับ เนี่ย ตัวละครโจก็เล็บจะอยู่ที่ดู damage ก็ได้ damage เห็นไหมครับ 443 ความเร็วการโจมตีโจยังใส่แค่สัตว์ทอง 202% โจมีแม่น 559 แล้วก็เดฟ 527 ครับ
Your HP is below a certain level.
ที่จริงฟาร์มมอน 72 ได้ แต่ว่ามอน 68 ช่วงนี้ drop ของดี เห็น 68 คน drop skill กันเยอะเลย โจอยากมา drop skill อีกสักเล่ม เอาไปต่อยอด <laughs> ได้ครับ วันนี้ก็มาแนะนำเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวโจอัพคลิปลงให้อีกครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง joesup Channel ไว้ด้วยนะครับ ใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกันได้ หรืออยากรู้ข้อมูลเรื่องหอกเรื่องอะไรมาปรึกษาโจได้ครับ พวก
Your HP is below a certain
WP พวก Level Stat ทำของยังไง ใช้ skill อะไรบ้างหลักๆ หอกต้องมีค่าลด mana เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ มาถามโจได้นะ โจบอกตลอดครับ มีอะไรโจก็มาแชร์กันในช่อง ก็ใครอยากจะส่ง SEED ให้โจส่ง SEED ให้ทาง QR code ด้านซ้ายไว้ได้เลยนะครับ โจไปทำรูป QR code ไว้ให้แล้ว มันจะสแกนปุ๊บแล้วเด้งไปที่ลิงก์ส่ง SEED ให้เลยครับ
Your
ง่ายๆเลย
is below a certain level.
ให้เพื่อนๆ ยกมือถือมาสแกน ยังไงก็ใครอยากจะเติมเกมฝากร้าน Goldenbug ไว้ด้วยนะครับ เติมแพ็คในเกม เติมแพ็คเด้ง ราคาดีคุ้มมากๆ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง joesup นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ